ปลาอะไรวะ ไม่เห็นตัวซะด้วย สู้ดิจัง สวัสดีครับ อาร์มบ้านสวนครับ วันนี้ก็มาเจอกันเย็นๆครับห้าโมงกว่าๆครับ วันนี้เราจะมาผูก ผูกเบ็ดครับนี่ครับ ก็ขึงไว้ตามชายป่าครับ ก็ผูกเบ็ดไว้ตรงกลางนะครับนี่ครับเหยื่อครับ ก็ไม่รู้ จะมีปลาอะไรมากินนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยนิ่งครับ ตอนนี้ก็ขยับลงไปอีกหน่อยนะครับ ลงไปนิดนึง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้ เบ็ด ผูกเบ็ด ชายป่านะครับ ก็อารมณ์ประมาณเหมือนปักเบ็ดแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ริมตลิ่งนะครับ มันอยู่ตามชายชายไม้นะครับ นะครับมาผูกตามชายไม้เป็นป่าอะไรเงี้ยครับ เกี่ยวลูกปลาไว้ครับ ต้องลุ้นครับต้องล่าไปไปใหม่บ้างครับ ครับก็ลงไปได้สักประมาณสิบตัวแล้วครับ เสียงปลาฮุบดีมากครับในแม่น้ำตามริมๆชายป่านะครับ ก็เดี๋ยวเราผูกเสร็จก็ กลับมาขึ้นไปกินอะไรสักแป๊บนึงแล้วก็ลงมาเลาะเลยนะครับ แมลงเยอะมากครับผมไม่ค่อยถ่ายนะครับ แมลงมันเยอะครับเรามาเข้าในป่าครับฝูงแมลงมันแตก ดูชัดๆอีกทีนะครับ เนี่ยเราก็ผูกไว้นะครับกับกิ่งไม้นะครับอะไรผูกไปนะครับสองฝั่งครับ
ให้มันอยู่สักฝั่งแน่น
อืมให้มันแน่นๆสักฝั่งนะครับมันจะหลุดข้างหนึ่งไม่เป็นไรครับ <laughs> อย่างน้อยก็มีที่ยึดอีกข้างหนึ่ง นะครับแล้วก็มัด มัดสายเบ็ดเราไปตรงกลางเลยครับ เอาเชือกทำข้าวก่อนนะครับมัดข้าวก่อน มัดราวก่อนนะครับมัดราวก่อน แล้วก็ผูกสายเบ็ดเราตรงกลาง ก็หาหมายตามน้ำนิ่งๆนะครับน้ำนิ่งๆ ก็ข้างหน้าก็มีน้ำไหลด้วยนะครับ น้ำไหลออกมาจาก คลองระบายนะครับจาก ฝั่งนี้เป็นฝั่งหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เราข้ามฝั่งมานะครับไม่ได้อยู่ฝั่งบ้านเราแล้วนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
งัดแน่
เกี่ยวไปเลยครับเกี่ยวหลังนะครับ ลูกปลาหมอลูกปลากระดีครับ อะไรก็ได้ครับถ้าหาอะไรได้ก็ใช้นั้นครับ
หายไม่ออก
นี่ครับ ระวังไฟหัวหลุด อืมเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยดูที่ว่าตอนมากู้จะมี กิ่งไม้จะขย่มหรือเปล่านะครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวผูกให้ต่อให้เสร็จครับ ไว้ผูกฝั่งนี้อีกสักยี่สิบตัวนะครับก็สองฝั่งก็น่าจะสี่สิบ สี่สิบจุดนะครับสี่สิบหมาย จะได้พอมีลุ้นกันหน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวรีบไปผูกเสร็จกันครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเลาะเลยครับ
เหมือนมันไม่ใช่ปลา
ครับแล้วก็มา เลาะเบ็ด เลาะเบ็ดผูกแล้วนะครับ มีปลานะครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
กดไง
อืมน่าจะปลากด ปลาอะไร ลุ้นสิ อือหือ
ให้ปรากฏ
<coughs> ทำซะตื่นเต้นเลย
แสดงว่า
โอ้
ไอตัวที่มันบุ๊บบับบุ๊บบับมัน
นี่ครับปลากดครับ <coughs> ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวหลังสวยงามครับไซส์นี้ แต้มแรกแล้วครับ
ป่าไม่ยับเลยถ้าอยากปลาใหญ่ป่าต้องยับ
อืมถ้าปลาใหญ่ปลาต้องยับแล้ว ครับยังมีอีก มีอีกสิบ <coughs> สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดนะครับ <coughs> ผูกไว้ทั้งหมดยี่สิบนะครับยี่สิบจุด แล้วตั้งใจจะผูกสี่สิบนะครับ ไม่ไหวครับหมดเวลาครับ <laughs>
ไม่ไหวจริง
นี่ครับมาใกล้ๆกันเลยนะครับ
กด
อันนี้ลูกปลากระดี
เออ
อันนี้เหยี่ยวเตียบเกี่ยวปลากระดีไว้ตัวนี้
ปลาอะไร
กดมาแล้ว อืม
อืม
โอ้โหไซส์
นักล่าสีน้ำ ตัวกระป๊อต
<laughs> นี่ครับตัวไม่โตนะครับ
อะไรวะ ตัวที่ตัวโล
รอลุ้นครับรอลุ้นปลาใหญ่นะครับ มันต้องมีสักตัวเลยครับใหญ่ๆนะมากินของเรานะครับ แต่ที่ตอนมาเกี่ยวนี่ปรากฏฮุบเยอะมากครับ
เกี่ยวเยอะตัวใหญ่ๆหน่อยนะ
อืมตัวใหญ่มันจะได้ นักล่าจะได้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครับ สามทุ่มครับพอดีวันนี้น้องไม่มีโอนะครับก็เลย มาลอยกันตอนดึกนะครับ ปลาค่อนข้างชนดีนะครับน้องเคยมาลองแล้วช่วงเวลานี้ ค่อนข้างชนดีนะครับปลาสังกวาสครับ สังกวาสเหลืองครับ ช่วงนี้เบ็ดลาวเราไม่ทำงานเลยนะครับไม่มีนะครับเบ็ดลาว เบ็ดลาวแมงแกบก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลอยข่ายอย่างเดียวเลยครับ ปลาสังกวาส ก็ผืนนี้ได้ไป โอ้ยี่สิบโลแล้วมั้งผืนเนี้ย ถึงยัง
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าใช่ไหมขายมาแล้วนะครับก็ทำงานทำงานทุกวันนะครับ <laughs> ช่วงนี้ทำงานทุกวันนะครับขายผืนนี้ เอาเดี๋ยวปล่อยไข่ลอยสักพักครับเดี๋ยวดูตอนเก็บกันครับ เริ่มนะครับ ก็ตอนปล่อยนี้มีสะดุดไปจึ๊กนึงนะครับ ทุ่นพันนะครับ ไม่รู้ว่าจะผิดสูตรหรือเปล่าครับวันนี้ พอดีจังหวะทุ่นสายทุ่นเชือกทุ่นพันพอดีครับเชือกมันยาว
เฮ้ยสองตัวเลยวะ
เนาะ
เออตัวเบลเลอร์ ตัวเบลเป้งเลย
<laughs> มาแล้วครับปลาเรา
ดูดิ
นี่ครับโอ้โห
อุ้ยใจ
ยังใหญ่เลยครับมาแล้วสองตัวครับสังกวาดโอ้โห เดี๋ยวก็จะฝาวไปแล้วครับมาแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวครับ สามแล้วครับ
เชี่ยชอบมาติดตัว สี่ แล้วมีต้องต้องมีมั่ง
อืม
มันไม่ถึงสิบหรอก
นี่ถือว่าผิดคาดนะครับ คาดไว้น่าปลาว่าปลาน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ไม่มีปลาเลยครับ สามารถแอบมาลอยดึกๆน้อยเกินคาดครับ
อืม
โอ้โห
โอ้
โกก โกกเล็กครับ อืมมาอีกหนึ่งแต้ม
ติดตัวใหญ่เวลาติด
เออตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่ค่อยติด
ปลาติดอยู่หัวนี้นี่หว่ากลางแม่น้ำเลยนี่หว่า ชนกลางแม่น้ำ นี่ครับ หมดแล้วครับเดี๋ยวปลดปลากันครับ ปลาครับ
อื้อหือ
<laughs> กูนึกว่าตัวใหญ่
มันจะเสียตัวได้เหยื่อ
อืมกินเหยื่อดิจังเลยเนี่ย
นั่นไงตายอย่างนี้ด้วย
ปลากาย นี่ครับตัวหน้าบ้านเลยครับโดนปลากายนะครับ ตัวไม่โตมากครับ เฮ้ย
ติดแน่น
เอาอีกแล้วติดแน่นอีกแล้ว
เออติดมุมปากเลย ว้าวขึ้นเลย
เออ ปลากายครับโอ้โหไปตั้งไกลครับมาเจอปลาหน้าบ้านนะครับ
แต่เบ็ดอ้าไปตัวหนึ่ง
ครับตัวที่เราไม่ได้ถ่ายนะครับเบ็ดอ้าเลยนะครับ
เชี่ย
เบ็ดอ้าไปเลยครับ
จะได้มาตัวเบ็ดอ้า
ตัวใกล้ๆบ้านเองนะครับเนี่ยตอนนี้ได้ปลากายครับประมาณสักโลกว่าได้ครับสองโลถึงปะ
โลครึ่ง
โลครึ่ง ปลากาย ตัวมันแบนนะครับ <laughs> ไม่ค่อยหนัก
ใบ
เออเดี๋ยวจะสะบัดไป โอเคอยู่แล้ว นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ เนี่ยครับที่ตั้งใจก็นี่แหละครับที่ตั้งใจ <laughs> ที่ตั้งใจนะครับก็คือปลากายนี่แหละ เพราะว่าเห็นมันขึ้นไว้ครับ เห็นมันขึ้นไว้หลายจุดเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่ได้บอกไปว่า ตั้งใจจะหาปลาอะไรนะครับ เนี่ยจริงๆก็คือตั้งใจเนี่ยครับปลากายครับ มีปลาครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนเข้ามานะครับเห็นมันนิ่งๆนะคิดว่าไม่มีปลานะครับ
มีตัวใหญ่เลย
พอเข้ามาใกล้แล้วถึงเห็นนะครับปลากายครับ
อืม
ขึ้นยากหน่อยนะครับปลากาย
ไม่มีสวก
อืมไม่ได้เอามา ตะกร้าปะล่ะ
ต้องแล้วเข้าเต็มเต็มปาก นี่สองกว่า
วับอืมใหญ่กว่าตัวเมื่อวานครับตัวนี้ ใส่บอใส่บอเออ อืม
กว่าสองโลกว่า
กายครับ
อึบอับอึบอับ
อืมเราติดปากแข็ง เหนียว
ไม่มีทางหลุดอ่ะ
เออ
บอกเลย
แน่นเลยนี่ว่าตรงนี้ หมายนี้มีปลานะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ หรือว่าปลาเหยื่อพันอยู่ก็ไม่รู้
อ่า
ใช่ปะวะ
ไม่ป่าอันนี้ไม่ป่า
ปลาอะไร เว้ยกิ่งไม้ปะ
เขาบอกว่ามีป่าจะมาวนอย่างนี้
มีปะ ปลาอะไรวะ ไม่เห็นตัวซะด้วย
ปลาอะไร
ตะภาคหรือ ปลาอะไร
ปลาบ้า
ปลาบ้า
เป็นสีเขียว
เออ สีแปลกๆ
อืม อืม
สู้ดิจัง
ปลาบ้าเออปลาบ้า
เฮ้ยอย่างเท่อะ ปลาบ้านะปลาบ้า
ไอ้บ้า
เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายชัดดูครับไม่ค่อยได้เจอครับนานๆเจอที
อร่อยนะเนี่ย ต้มยำ ปลาแกง ก็เป็นเริ่มแบบฝา
ระวังเบ็ดนะ นี่ครับปลาบ้าครับ
สวย
สวยๆครับสวยๆนี่ครับ
เหมือนพระพวง
เอออารมณ์คล้ายๆกันเลย ปลาบ้าครับ
มา ตาเขาแล้ว
อ๋อครับ มีปลานะครับปลากรายครับ
อุ้ยหลุด
เออ
ไปแล้วเดิมเลยที่จะไฟต้องมาตัดก่อน
ค่อยๆค่อยๆ มีปลากรายนะครับ
ที่ไหน ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวค่อยๆเอาตะกร้าซ้อนมาล่ะ
เออ เงา
สวิงไม่ได้เอามาอีก มันพันนะครับ อืม มีจะคมกริบเลย ชิบหาย
นี่หลุดแล้ว โดนกูเยอะ
ดูดูที่เกี่ยวดีเปล่า
ให้ดูแล้ว
เออ
อ้าวจับต้นพง
อืม โอ้โหมีเหี้ยไม่เข้าด้วยชิบหาย
เข้าเกี่ยวดีเกี่ยวดีแต่ว่ามัน
ทะลุแล้วด้วยเนี่ย
มันมันพันกันมันนี่เนี่ย
แบะขึ้นมาก่อนเออโอเคเข้าเรือแล้วปลอดภัย <laughs> มาครับ แต้มที่สามสำหรับปลากายนะครับเบ็ดผูกป่าเรานะครับ
เมื่อเช้าตัวนี้ขาด
เบ็ดผูกป่าเราครับปลากายครับ
เมื่อเช้าไม่ขาด
สองโลไม่ขาดครับตัวนี้
อืมกว่าอยู่แล้ว
ครับสวัสดีเช้าวันที่สามครับของการล่าปลากายนะครับ ตอนนี้เราได้ไปสามแต้มแล้วนะครับ ปลากาย
กินกี่ตัววะ หก
เห็นเห็นชัดๆเลยหลุดไปหนึ่ง ก็ถือว่ามันกินค่อนข้างดีนะครับเราผูกเบ็ดไว้ประมาณยี่สิบตัว ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัวประมาณนี้ครับ ก็ได้ตัวไปแล้วสามตัวนะครับปลากาย หลุดไปแบบเห็นตัวเลยอีกหนึ่งครับแล้วก็เบ็ดงอไปอีกแบบไม่รู้อีกสองครับ
โอ้ยเหี้ยสาย
เออไม่กินวะ ขึ้นข้างๆเบ็ดแต่ไม่กิน
รอยพวกรอยพวก จะไม่เกี่ยวใช่
เอาครับก็วันนี้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็จะเห็นตอนพายเรือเข้าหมายนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนเข้าหมายเพราะว่าผมต้องช่วยน้องพายเรือนะครับ ก็เข้าไปในตามป่ามันติดเครื่องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาก็จะเห็น บรรยากาศตอนเข้าหมายครับ เนี่ยครับหมายเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อครับเดี๋ยวไปลุ้นตัวหน้าครับ หมายนี้น่าหมายสวยมากครับ มีปลาขึ้นใกล้ๆเลยนะครับตรงนี้ แต่มันยังไม่กินเหยื่อเราครับดูดิเหยื่อยังอยู่เลยแต่เมื่อวานนี้นะหรือเมื่อคืน หมายนี้สวยมากครับตามอยู่ในใกล้ๆร่มไม้เลยครับ เดี๋ยวปืด เนี่ยครับหมายเราก็จะอยู่ตามป่าอย่างเงี้ยครับ หมายลับครับหมายลับ
เขาหมอตัวยังใหญ่เลย
เนี่ยครับหมายลับ ในหมายนี้เราเคยเบ็ดงอแล้วนะครับเบ็ดเบ็ดอ้าไปเลยครับหมายนี้ ไม่เห็นตัวนะครับ เห็นแต่น้ำกระเด็นที่มาเปียกแล้วก็ตัวเบ็ดอ้า ตอนนี้เปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วครับ ครับก็หมายนี้เราได้ปลาไปสองตัวแล้วนะครับ บริเวณนี้เราเกี่ยวเราผูกไว้สามจุดนะครับ ตรงนี้ได้ปลาสองตัวแล้วครับ ถือว่าเป็นหมายเด็ดนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหมายหมายสวยๆนะครับแต่ยังไม่ได้ตัวปลาเลยครับ ได้ปลาบ้าไปตัวนะครับแถวนี้ ยังไม่เจอปลากายนะครับแถวนี้
มันสวยไหม
<laughs> หมายสวยแต่ไร้ปลา
เนี่ยมองเข้าไปก็ ไม่น่าเข้ามาเกี่ยวให้เมื่อย
อืม <laughs>
น่ากินนี่มันไม่กิน
จริงมันน่าบับนะถ้าที่มีตัวขึ้นตรงนู้นนะแท้ เลี้ยวดิ เฮ้ย ไหนสายอะ สายวีกันมั้ง
เฮ้ยสายวีว่ะ จะเป็นปรากฏ
มีปะ มีปรากฏครับ
น้อย
น่ะ
เวย
วันนี้ไม่มีกายครับวันนี้มีกฎแทน
โดดปั๊บเข้ามาคืนเลย
<laughs>
ต้องรอมันเด้งอ่ะ ขึ้นไปนี่อ่ะ
อืมนะดึงโน้มเลยเห็นไหมนี่ได้ปรากฏแทนครับเมื่อวานนี้ปลากายหลุดครับวันนี้ให้มาเป็นปรากฏ
อื้อหือ
ฮะ
เก่งอ่ะ
ไม่รู้อะถ้าปลาขึ้นกับตัวใหญ่ๆไม่เห็นน้ำบานเลย ตมอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยอันนู้นป่าลู่วะน่ะ อ่ายังตึงอยู่เลย อ่ะวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับปลากายเรา ก็เดี๋ยวผม จะขึ้นรูปรวมปลาไว้ดูนะครับเพราะว่าปลาเราไม่ได้ทีเดียวนะครับเลยไม่ได้รวมพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูครับ ก็มี ปลากายครับใหญ่สุดก็สองโลหกครับสองโลหก สองโลสอง แล้วก็โลหกครับแล้วก็มีปลาบ้าตัวหนึ่งครับ สำหรับเบ็ดริมป่า ครับผูกเบ็ดริมป่าล่าปลากายนะครับ เหยื่อเป็นลูกปลานะครับ ครับก็ดูตามรูปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่มี ไม่มีตอนรวมปลาทีเดียวนะครับ แยกเป็นรูปไว้เดี๋ยวผมตัดรูปรวมมาให้ครับ ครับก็ขอบคุณท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ